ตูดนะครับผม
ทำไมเขาทำอะไร
หยุด
อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้สวยก่อน
ขนาดตายังสวยนะเนี่ย
เอาเฮ็ดยังอีก
โอ้ ไม่ใช่ เป็นหนวด
เป็นแมว
เฮ้ยเป็นอะไร
เป็นเสือ
โอ้ย
เฮ้ย
ผม
เป็นเสือ
เกิดอะไรขึ้นเลยสิ
แต่งหน้าเป็น
เกิดอีหยังเกิด
เกิดอะไรขึ้นดู
เป็นเสือแล้ว
เป็นเสือ
เป็นเสือหรือเป็นแมว
เป็นเสือ
โอ้เสือ
เจ้าเป็นยังไง
เฮ้ย
เสือ
เสือ
คิดดูดิ
มันใช่คนทนมานานแล้ว
เฮ้ย
ยายก็ลงคลิปมันก็ลงคลิปเมื่อกี้เนี่ย
เออเอาแล้วครับ
แล้วกูจะเมียนมึงเหรอมึงไม่ใช่แม่กูนี่
เมียนเมียนคืออะไร
เก็บ
เก็บ
พี่นาทีอาปาก
มึงด่ากูได้กูก็มีสิทธิ์ด่ามึงได้
ภาษาภาษาอีสาน
เอาเฮ้ย
ตูด
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ย
เกิดขึ้นทำไม
เบอร์เบอร์มาท่านนะแม่
เซ็นเซอร์ไม่ทัน
เซ็นเซอร์มาท่านนะแม่
เอา
แกไปโกรธอะไรกับโทรศัพท์
เออ
เป็นอีหยัง
ไม่
เหรอ
เขาบอกว่ามาอันร้องเพลงอยู่ข้างบ้านยาย ยายก็เอาปลาหมึกไปแดกไปอะไรก็มีความการขอบคุณเขาไหม กูไม่เคยแดกปลาหมึก
วิทาชาชิมิ
เปล่า ก็ไม่ได้กินจริงๆวันนั้นอ่ะ
กินอะไรกินกุ้ง
อ่ะเขามาทำให้อัน
ป้าจำลองจัดหนักจัดเต็ม
ชาวบ้านกอกเด็ก กินขนม
แล้ว
กูไม่ได้แดกมึงหาว่ากูแดก
อ่า
แล้วมันบอกว่าจะพาจะเอารถเก๋งไปชนอัน
ป้าจำลองเดือดสุด
มันนะอีเหี้ยอีดอก
ตูดตูดตูดเป็นหยังเนาะบัดนี้โอ้เซ็นเซอร์บ่ทัน
เซ็นเซอร์ไม่ทัน
อีคนเนี่ยมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนไม่รู้
เออ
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 มันมาหารับประทานอยู่บ้านกกอก
เออ
ยายบอกว่าใจยายใจเย็นแล้วนะ
เอาใจเย็นแล้วนะ
มันก็แชะมันขี้กากมันแชะ
แต่ว่าไง
มันแชะโน
โอ้โหเป็นไงขึ้นขึ้นขึ้น
นี่นี่นี่ยายยาย
โอ้
เอาเลยเอาเลย ระบายเลยนุ่น ใหญ่ด้วยนั่น
คอยทนมานานแล้วอีดอก
เอา
เอาเลยเอาเลยนั่นพี่นาที
กูไม่เคยด่ามึงแต่มึงมาด่ากูจัง
เอาแก้มมาเอาแก้มมาให้ระบายหน่อยให้ยายระบายหน่อยตบซ้ายตบขวาเลยหน่อยนั่งอยู่นั่น
ถ้ากูไม่ระบายวันนี้ไม่ใช่อีรองเว้ย
โอ้
จำใส่ตีน
บาทาขึ้นมานะครับ
อะไรวะยาย
พัก
ไม่ได้เกี่ยวกับช่องคอยและคอยไม่ได้เอาเด้
โอ้
แม่ผมอันเซ็นเซอร์บ่ทันแม่ใจเย็น
ลอง
มึงจำไว้ฉันสมองเน่าๆมึงนี่
เดี๋ยว
เหี้ย
เดี๋ยว
โอ้โหเป็นไงโอ้โห
กินสีมาท่อนก่อนเปิดใจเย็นลงเอาแก้วมาเอาแก้วมาใหญ่หน่อยแก้วมาหน่อยเร็วลองเดือดเร็วเร็วเร็วแก้วไปไป
มึงนะเก่งอยู่แต่ต่อเต่าอยู่ที่หีมึงนั่น
โอ้
โอ้เซ็นเซอร์บ่ทัน
โอ้เหลืองหมดแล้ว
โอ้ย
มึงเก่งจริงนะมึงมาแล้วตอนนี้กูคอยมึงนี่
เอ้ยเร็ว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 
เอาใจเย็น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 
สี่มาทอนสี่มาทอนช่วยได้สี่มาทอนช่วยได้
พักก่อน
เออ
คอยตั้งแต่5 โมง 6 โมงตี 4ตี 5
เออ
ยายนี่ไปเบิ่งคลิปมัน
เออ
ทาแป้งทาเหี้ยอะไรของมัน
มีคนดูตั้ง1,200
เหลือหมดแล้วเนี่ย
ตรงนี้นะมีแป้งแต่ตรงมาปลานี่คือส้นตีนกูนี่อีดา
โอ้โห
เซ็นเซอร์ไม่ทัน
มึงอย่าคิดว่ากูไม่เจ๋ง
นกหวีดขึ้นหัวเลยลูกนี้
มึงมาหารับประทานแดกบ้านกู
มาดามจำลองเดือดมาก
จะกล้าลงคลิปไปคลิปนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแล้วไลฟ์อยู่เหรอ
เซ็นเซอร์ไม่ทันเหรอคุณแม่จ๋า
ยังไงเนี่ย
มึงเก่งแต่มึงอะอันนั้นอยู่ที่นู่นนะผัวมึงเบิด
นี่นะครับหม้อก๋วยเตี๋ยวไม่เดือดแล้ว
เดือดครับอืดครับอืดแล้ว
อื่นแล้วแม่
กินก่อน ปิดปากไว้กินก่อน
กูอุตส่าห์อยู่แบบเหมาะเหมาะมาแม่มึงก็มาแชะมาแชะขี้กากมาแชะขี้หอ
เออเออเออเซ็นเซอร์ให้ลูกแล้วเนี่ย
โอ้โหเป็นไงครับ
กี่นาทีถึงก็ต้องยกน้ำนะฮะ
มึงจงจำใส่สมองเน่าๆมึง
เน่านะฮะเน่า
ขี้หอคนอื่นน่ะไม่สำคัญ แต่ขี้หอกูนี่สำคัญมากเพอเพอนะมึงไปดมแล้วมึงสลบตายไปเลย เออ
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
จำไว้ใส่สมองเน่าๆมึงอะไรก็เป็นหัวมึงหัวมึง เดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลมึงอีเหี้ย
โอ้โห
มึงไปเจอที่ศาลค่ะมึงบ้านกู
โอ้โห
เออ
สัตว์สงวนออกมาหมดเลย
มาทนมึงมานานแล้ว
บอกเลยให้ลองขึ้นกูบอกมึงแล้วไง
มึงมาแชะมึงมาแชะอะไรของลุงพลป้าแตนเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไร
บอก
มึงไม่ได้เลยอีดา
บอกเลยให้ลองขึ้นกูบอกมึงแล้วห้ามไม่ฟัง
มึงนะกับกูนี่สมดุลกันกูนะนั่งสมาธิตั้งเดือนหนึ่งอะ
เออ
แต่มึงก็ไม่วายมากัดกูเออ กูเคยไปโทรศัพท์บอกมึงว่า